ตื่นเต้นข่าวลือ2นางเอกลูกครึ่งเตรียมย้ายกลับช่อง 7 ในรอบ 6 ปี ถือเป็น2นางเอกลูกครึ่งไทยเยอรมันที่ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับมิลลี่คามิลล่ากิติวัฒน์กับนิกกี้นิโคลกิติวัฒน์ซึ่งทั้งคู่เป็นพี่น้องฝาแฝดกัน ปัจจุบันก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง มีแฟนคลับติดตามเพียบเลย ตั้งแต่เด็กมิลลี่นิกกี้ได้ออกงานสังคมกับคุณแม่อยู่บ่อยๆ และยังเคยรับงานเดินแบบ งานโฆษณาและมิวสิกวิดีโอ จนพวกเธอเริ่มเติบโตด้วยความสวยของฝาแฝดที่ได้มาจากคุณแม่แต้ม รุ่งนภากิติวัฒน์อดีตนางแบบชื่อดัง ก็ได้ไปเตะตาจนได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 และทั้งคู่ก็ได้ประเดิมผลงานละครเรื่องกับทางช่อง 7 เรื่องบ้านศิลาแดง ทั้งสองก็หมดสัญญากับทางช่อง 7 นิกกี้ก็ได้เซ็นสัญญากับช่องวัน จากนั้นก็เป็นนักแสดงอิสระ ส่วนมิลลี่ก็ในฐานะนักแสดงอิสระเหมือนกัน ล่าสุดมีข่าวลือออกมาว่าสองนางเอกจะกลับมาสังกัดเดิมช่อง 7 ในรอบ 6 ปี ทำเอาแฟนๆต่างพากันตื่นเต้นหนักมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ก็ต้องรอฟังข่าวดีจากทางช่องแล้วกันเนอะ